สวัสดีครับผม คลิปนี้มาเจอกันกับผมหนุ่มอีสานใต้นะครับผม กับบรรยากาศช่วงตี 5 ครับผม กำลังจะขึ้นเขาช่องตะโกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพาเบิ่งตอนขึ้นเขานะครับผม นี่ก็ใส่มาหนักเลยมื้อนี้ หนักตึงเลยมื้อนี้ เต็มคันคือเก่าครับผม เอาไปลงอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับผม ไปจังหวัดยโสธรครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับผม อยู่นี่ ลานจอดอยู่นี่บ่มีรถจอดเลยนะครับผม ก่อนขึ้นบ่มีรถจอดเลย อยู่ข้างบนน่าจะมีหลายอยู่มั้ง เดี๋ยวจะพาเบิ่งตอนดันเขานะครับผม ขึ้นเขาช่องตะโกว่าจะเป็นจั่งใดครับผม มื้อนี้ก็น่าจะหนักหลายตันอยู่นะมื้อนี้ ผู้ใดเจอเห็นแล่นไปทางยโสทักได้เลยครับ เต็มคันครับผม เต็มคัน บรรยากาศเงียบเหงาแฮงครับผม บ่ค่อยมีรถแล่นเลยมื้อนี้ บรรยากาศก่อนขึ้นเขาช่องตะโกนะครับ เงียบเหงาแฮง โอเค โอ้ รถกำลังลงมา จะพาไปเบิ่งตอนขึ้นเขาครับผม พาเบิ่งตอนดันเขา โอเคครับผม เดี๋ยวไปขึ้นเขากันครับผม ดันเขาละ ดันเขาละ ไปครับผม ออกเดินทางต่อ บ่ค่อยมีรถบรรทุกใหญ่แล่นหรอก มาครับผม ดันเขาช่องตะโกแล้วบาดนี้ ตอนตี 5 ครับผม มาเบิ่งกัน ตอนนี้ลากขึ้นเกียร์ 4 ครับ น่าจะได้ถอนลงอยู่นะ คิดว่า โล่งๆ เลยครับผม โล่งๆ เลย เออ เกียร์ 4 ครับผม เกียร์ 4 4 บ่ไหวครับ ใส่ 3 โอ้ อย่าเดี๋ยวถอนอีกเด้ 3 3 3 ได้ 3 ได้อยู่ครับผม 3 ได้ 3 ได้ เดี๋ยวสามไปเรื่อยๆครับ รถบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ ขาขึ้น ส่วนมากมีแต่ขาลง ดันขึ้นเรื่อยๆครับผม ดันขึ้นเรื่อยๆ ดันขึ้นเรื่อยๆ มีแต่ขาลงมาครับผม ขาขึ้นบ่มี คลิปนี้ก็จะเอาเป็นคลิปยาวๆ ขึ้นสุดเขาไปเลยครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศเต็มๆนะครับ ในเขาช่องตะโก เวลาขึ้นเขา ตอนนี้ก็ยังแล่นอยู่ที่เกียร์ 3 อยู่ครับ มีแต่รถขาลงครับผม ขาขึ้นบ่มีเลย เพิ่งมีรถมา รถน้อย รถน้อยเพิ่งมา รถใหญ่บ่มีแล้ว ขึ้นเกียร์ 3 ได้เรื่อยๆนะครับผม เกียร์ 3 ขึ้นได้เรื่อยๆ โอ้ คันนี้ไฟสีส้มลงมาเลย โอ้ ตอนนี้ยังขึ้นอยู่เกียร์ 3 อยู่ครับ น่าจะบ่ได้ถอนดอก น่าจะ 3 พอดี น่าจะเกียร์ 3 ได้ ใกล้สุดแล้วครับผม ใกล้ขึ้นสุดแล้ว เข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์ โอเค ขึ้นเขามาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะจอดเข้าห้องน้ำอยู่แถวนี้แหละนะ รถบรรทุกแบบหลายครับผม โอเคครับผม นี่ขึ้นเขามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจอดเข้าห้องน้ำก่อนนะครับผม ก่อนเดินทางต่อ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ